ในเด็กที่มีภาวะเสี่ยงต่อการ ที่มีภาวะบกพร่องทางการได้ยินน่ะก็จะมีมากขึ้น สิบ เท่า ดังนั้นการตรวจคัดกรองการได้ยินนั้นสำคัญ เพื่อว่าจะค้นหาทารกกลุ่มที่มีปัญหาทางการได้ยินได้ตั้งแต่แรกเกิดค่ะ เพื่อนำพวกเขากลุ่มที่มีปัญหาเนี่ยไปสู่การวินิจฉัยและฟื้นฟูได้ทันท่วงทีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอนาฏยพร จรัญเรืองธีรกุลนะคะ เป็นแพทย์ที่ปรึกษาด้านเฉพาะทางเด็กหูคอจมูกนะคะ ของ Thainakarin ค่ะ ความสำคัญในการตรวจคัดกรองการได้ยินทารกแรกเกิดเนี่ยเพื่อค้นหา ทารกที่มีปัญหาทางการได้ยินค่ะ ซึ่งเราพบได้ในอัตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งพัน คนนะคะ ในเด็กปกติ และในเด็กที่มีภาวะเสี่ยงต่อการ ที่มีภาวะบกพร่องทางการได้ยินน่ะก็จะมีมากขึ้น สิบ เท่า ดังนั้นการตรวจคัดกรองการได้ยินนั้นสำคัญ เพื่อว่าจะค้นหาทารกกลุ่มที่มีปัญหาทางการได้ยินได้ตั้งแต่แรกเกิดค่ะ เพื่อนำพวกเขากลุ่มที่มีปัญหาเนี่ยไปสู่การวินิจฉัยและฟื้นฟูได้ทันท่วงทีค่ะ เพื่อว่าในอนาคตหลังจากการฟื้นฟูเด็กเขาก็จะได้เกิดภาษา มีการสื่อสารเข้าร่วมสังคม เข้าเรียนกับเด็กปกติได้ใช้ชีวิตได้ปกติในสังคมเราค่ะ เด็กที่มี ภาวะเช่นมีภาวะป่วย ซึ่งต้องอยู่ใน เอ็น ไอ ซี ยู เกินกว่า ห้า วันค่ะ หรือต้องใช้เครื่องปอดหัวใจเทียม หรือบางครั้งเด็กที่มีความจำเป็นจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะบางตัว ซึ่งยากลุ่มนั้นก็จะมีผลต่อประสาทหู หรือว่ายากลุ่มที่ขับปัสสาวะก็มีได้นะคะ หรือในภาวะที่ขณะแม่ตั้งครรภ์หรือเด็กแรกคลอด มีการติดเชื้อไวรัส เช่นตัวท็อกโซพลาสโมซิส ไซโตเมกาโลไวรัส ซึ่งสองตัวนี้มีภาวะเสี่ยงสูงต่อประสาทหูมาก หรือกลุ่มของหัด หัดเยอรมัน ซิฟิลิส แล้วก็กลุ่มเริม เฮอร์ปีสนะคะ แล้วก็ช่วงก่อนก็จะมีกลุ่มซิก้า ไวรัสซิก้า ซึ่งกลุ่มนี้ที่มีผลต่อประสาทหูค่ะ เครื่องมือที่ตรวจคัดกรองการได้ยินก็จะเป็นเครื่องมือเล็กๆที่สามารถพกพาได้ คุณผู้ตรวจอะค่ะ เขาจะ หยิบเครื่องมือนี้ขึ้นไปตรวจน้องได้ที่ใน เอ็น ไอ ซี ยู หรือ หลังคลอดนะคะ ซึ่งเราแนะนำการตรวจหลังคลอดเนี่ยประมาณ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ การตรวจเนี่ยก็จะมีสอง สองเครื่องมือ เครื่องมือแรกคือ Oto Acoustic Emission เราใช้การสะท้อนเสียงจากช่องหูเด็กเข้าไปวัดการสะท้อนเสียงกลับจากเซลล์ประสาทหูนะคะ จากอวัยวะชั้นในหูค่ะ ที่เรียกว่าโคเคลีย เมื่อ การตอบสนองก็คือผลออกมาจะเป็นผ่านกับไม่ผ่าน ถ้าผ่านหมายถึงว่าการได้ยินของน้องดีกว่า สามสิบห้า เดซิเบลค่ะ ส่วนการได้ยินที่ไม่ผ่านจากการตรวจ โอ เอ อี นี้ เราก็ต้องไปดูอีกทีว่ามันมักจะมีปัญหาว่า หนึ่ง ช่องหูน้องอาจจะเล็ก หรือมีขี้หู หรือน้ำคร่ำในหูชั้นกลางน้องอาจจะยังซึมออกไปไม่หมด หรือก็จะมีปัญหาที่เส้นประสาทหูจริงๆ ตัวนี้ผลเขาจะออกมาว่าไม่ผ่าน ซึ่งเราก็ต้องทำการตรวจต่อไปเมื่อไม่ผ่าน อันนี้วิธีแรก ซึ่งวิธีแรกเนี่ยใช้แค่อุปกรณ์ผ่านช่องหู แล้วก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงนาทีค่ะ ถ้าในสภาพแวดล้อมที่เงียบแล้วก็เด็กอยู่นิ่งนะคะ เป็นวินาทีค่ะ ประมาณ สิบ วินาทีก็สามารถตรวจได้ผลเลยนะ ส่วนวิธีที่สองเป็นการตรวจชั้นลึกกว่า เมื่อกี้เราตรวจถึงที่อวัยวะโคเคลียนะคะ ตอนนี้วิธีที่สองเขาเรียกว่า Automate Auditory Brainstem Response คือการตอบสนองต่อคลื่นไฟฟ้าที่ตอบสนองต่อเสียงเนี่ยค่ะ ในระดับชั้นลึกถึงก้านสมอง Brainstem นะคะ ซึ่งเรามักจะใช้ตรวจในกลุ่มเด็กที่มีปัจจัยเสี่ยงที่หมอกล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้ ซึ่งปัจจัยเสี่ยงต่างๆ มันอาจจะมีผลทำลายเส้นประสาทหูไปถึงระดับของ Brainstem ตรงนั้น เราใช้วิธีตรวจ Automate เอ บี อาร์ น้องจะต้องได้รับการแปะอิเล็กโทรดไว้ที่ตรงกลางหน้าผาก แล้วก็หลังหู นะคะ สองข้างก็คือ สาม จุด อิเล็กโทรดนี่แปะไม่เจ็บนะคะ ก็คือว่า แต่ใช้เวลาการตรวจเนี่ยนานกว่าการตรวจวิธีแรกถึงได้ผลออกมา ผลก็ออกมาเหมือนกันว่าผ่านกับไม่ผ่าน ถ้าผ่านก็คือการได้ยินน้องประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เดซิเบล ก็คือปกติ แต่ถ้าไม่ผ่านก็คือมากกว่า สามสิบห้า เดซิเบล ซึ่งก็จะต้องนำน้องไปสู่การวินิจฉัยการได้ยินต่อไปค่ะ ไม่มีผลกับน้องเลยค่ะ ก็คือน้องจะไม่มีความเจ็บปวดอะไรเลย แล้วก็เราเนื่องจากการตรวจคัดกรองเนี่ยเป็นการตรวจ ระยะสั้นๆ ก็คือน้องไม่เจ็บและไม่มีไม่ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ในการในการสูญเสียการได้ยินระดับหูตึงเล็กน้อยขึ้นไป ถ้าเด็กเขายังไม่มีภาษาหมอแนะนำให้ฟื้นฟูการได้ยินนะคะ ด้วยการใส่เครื่องช่วยฟังเพื่อที่จะพัฒนาการทางสมองของเขาอ่ะมันเกิดจากการได้ยินเสียงเข้ามาค่ะ เราก็ต้องช่วยเขาให้ได้ยินเสียงที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมที่เขาเคยมี เพื่อที่จะให้สมองส่วนพัฒนาทางภาษา ซึ่งมีการพัฒนาได้ก่อน สาม ขวบ เช่นนะคะ ในเด็กที่หูหนวกมาแล้วมาพบหมอเกินอายุ สาม ขวบเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาพูดได้เหมือนเราไหมโอกาสเขาจะน้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วเราสามารถที่จะฟื้นฟูโดยการใส่เครื่องช่วยฟังสมองเขารับรู้เสียงเขาก็จะแปลออกมาเป็นคำพูด ลูกก็จะได้มีภาษา และก็เป้าหมายของเราก็คือเขาสามารถสื่อสารมีภาษาเข้าสังคมมีเพื่อนเข้าเรียนกับเด็กปกติได้ อันนั้นคือเป้าหมายเราเนาะ ค่ะ วิธีการสังเกตการได้ยินของลูกนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะสังเกตได้ตั้งแต่เด็กแรกคลอดแบบเบาะเลยไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ย เวลามีของตกหรือเราปิดประตูน้องเขาก็จะมีการตอบสนองเช่นผวาเนาะ หรืออายุประมาณสองเดือนเราเล่นของเล่นกับลูก สั่นกระดิ่ง เขาจะมองตามเสียงได้ อันนั้นคือเขาตอบสนอง หรือแปดเดือนเราเรียกชื่อเขา เขาหันตามเสียงเรียกชื่อ อันนั้นโอเค เด็กก็จะมีการตอบสนอง หรือว่าอายุที่เยอะขึ้น ในวัยที่จะพูดแล้วส่วนใหญ่ก็ประมาณขวบครึ่งค่ะ เด็กต้องพูดได้อย่างน้อยหนึ่งคำที่มีความหมายนะคะ ถ้าลูกพูดช้าก็อาจจะมีปัญหาว่าอ้าวเขาไม่ได้รับเสียงเข้ามาก่อนหน้านี้เขาเลยแปลออกมาเป็นภาษาพูดไม่ได้ ทุกอายุสามารถที่จะนำลูกมาตรวจการได้ยิน นะคะ ถ้าเราสงสัยนะคะ สำหรับน้องที่ ตรวจคัดกรองการได้ยินในเบื้องต้นไม่ผ่านค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถนำน้องมาตรวจได้โดยพบหมอหูคอจมูกก่อน เราอาจจะตรวจดูช่องหูน้องว่ามีขี้หูหรือว่ามีปัญหาอะไรในหูชั้นกลาง เพื่อเคลียร์หูก่อนที่เข้ารับการตรวจอีกครั้งนะคะ เราอาจจะตรวจคัดกรองซ้ำอีกทีเพื่อ confirm หรือว่านำน้องไปตรวจการวินิจฉัยการได้ยินได้เลยค่ะ